สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบรองเท้า sneaker นะคะ เพื่อนๆจำรุ่นนี้ได้ไหมคะ ก็คือ Jordan วัน High Dark Mocha รุ่นนี้นะคะ ที่เคยเปิดตัวไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนที่เปิดตัวนะคะ มี demand มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็หลังจากที่ทาง Nike นะคะเขาเอ่อได้มีเปิดตัวรุ่นนี้ไปนะคะ ก็มีข่าวว่าจะมีทีมที่เป็นสีกาแฟนะคะ เปิดตัวมาอีกแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ปีนี้นะคะก็มีหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นทีมของสีกาแฟนะคะ ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น Air Jordan วัน High Latte รุ่นนี้นั่นเองค่ะ สำหรับรุ่น Air Jordan วัน High นะคะ Latte รุ่นนี้นะคะ ก็ทาง Nike เนี่ยเขาก็เปิดตัวนะคะ คือเป็นทีมของสีกาแฟเลยนะคะ ก็ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ เริ่มจากตัวกล่องเนี่ยก็ตัวกล่องนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าลายนะคะของลาเต้นะคะ แบบนี้เหมือนกาแฟนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวกล่องของรุ่นนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นตัว Dark Mocha นะคะที่เราบอกเนี่ยก็คือมันเป็นชื่อ Mocha ก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวกล่องของรุ่น Dark Mocha ก็จะเป็นแบบกล่องที่เป็นตัวธรรมดาแบบนี้นะ ที่เราเห็นกันในหลายๆรุ่นเลยนะคะของ Jordan วันนะ ทั้ง High ทั้ง Low นะคะ ที่เป็นกล่องสีดำแบบนี้นะ แต่ว่ารุ่น Latte นะคะเขาก็ทำออกมาเนี่ยเป็นแบบ ลายของลาเต้นะคะ แล้วก็ตัวรองเท้าอ่ะเดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะสำหรับตัวรองเท้านะคะของทั้งสองรุ่นเนี่ยก็คือเออมันมีความแบบ colorway อ่ะมันมันใกล้เคียงคือเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยมันก็จะเป็นสีของมอคค่านะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็คือเป็นสีลาเต้นะคะ ก็คือเป็นสีน้ำตาลแบบ นัวนัวน้ำตาลแบบอ่อนๆนะ แล้วก็ตัว Quality นะคะของรุ่นนี้เนี่ยก็ Jordan วัน High เนี่ยสำหรับ Quality นะคะมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยที่เป็น หนังสีน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะคะ ก็คือ เราจับอย่างเงี้ยนะ มันจะแบบนิ่มๆแบบ นิ่มมากอะนิ่มแบบว่า ลื่นมือเลยนะคะ แบบโอ้ยเหมือน แบบเหมือนเนยเหมือนแบบว่าฟองนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่าดีมากเลยนะคะ ตรงเนี้ยคุณภาพของหนังนะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นของ Dark Mocha นะคะ มันจะรู้สึกแบบมันไม่ได้นิ่ม มันไม่ได้ละมุนเหมือนรุ่น Latte นะ มันจะแบบว่ามีความแบบ หยาบๆนิดนึงอะแบบ มันไม่ได้ คือถ้าใครที่ได้ลองแบบว่าสัมผัสอะจะรู้เลยนะคะ ว่ารุ่นรุ่น Latte เนี่ย มันนิ่มมาก แล้วก็ตัวเอ่อ upper นะคะ ข้างๆตรงนี้มันจะเป็นสีสีขาวเลยนะสำหรับของรุ่น Latte นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Dark Mocha มันจะเป็นสีออกแบบขาว off-white นะ มันจะไม่ได้แบบขาวแบบเหมือนเนี่ยเทียบให้ดูนะคะ ของสองรุ่นนะ ก็คือตรง upper แล้วก็ตรง toe box นะคะ เหมือนกันเลย toe box ของรุ่น Latte เนี่ย มันก็จะเป็นแบบสีขาวเลยนะ ขาวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของ Dark Mocha เขาก็จะเป็นสีขาว off-white นะ มันจะออกแบบขาวครีมครีมนะคะ ก็เอ่อแต่ว่าตัวอื่นๆนะ อย่างตรงหนังข้างหน้าอันเนี้ยทั้งสองรุ่นตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสีดำแล้วก็ซูทสีดำเหมือนกันนะ ของทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ของอ่า Dark Mocha แล้วก็ Latte นะ แล้วก็ เอ่อ ตัวลิ้นนะคะของรองเท้า ตัว Latte เนี่ยลิ้นตรงเนี้ยผ้านะคะ มันจะเป็นสีขาวเลยนะ แบบนี้นะคะ ขาวเลย แต่ว่าถ้าเป็นของตัวเอ่อ Dark Mocha เนี่ย มันจะแบบไม่ได้ขาวแบบ ไม่ไม่ได้ขาวเท่าตัว Latte อ่ะ มันจะเป็นขาวแบบว่า ขาว off-white เหมือนกันนะคะสำหรับตัว Dark Mocha เนาะแล้วก็ตรงป้าย tag นะคะที่ตรงลิ้นเนี่ยสำหรับตัว Latte นะคะ มันจะเป็น ผ้าแบบตรงนี้นะคะ สีขาว tag นะ แล้วก็มีเขียน Nike Air เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้นะตรงลิ้น แต่ว่าสำหรับรุ่น Dark Mocha นะคะ ก็จะเป็น ป้าย tag สีดำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สีขาวนะคะ ที่เป็น Nike แล้วก็ ตัว รุ่นนี้เนี่ยเราก็ใส่มาหลายๆรอบแล้วนะคะ ก็สำหรับพื้นเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็มันจะเขียนว่า Air Jordan นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่เขาเขียนโลโก้ตรงส้นนะคะ ตรงพื้นน่ะมันหายไปแล้ว เพราะว่าใส่ไปหลายๆรอบนะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ ของรุ่น Latte นะคะ ตัวพื้นเนี่ย เขาก็จะทำมาแบบเป็นลายเนี่ยกาแฟ Latte แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าข้างหนึ่งเนี่ยเป็น ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือเป็นเลขเสื้อ ที่ทางจอแดนเนี่ยทางไมเคิลจอแดนใส่เล่นบาสนะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Nike Air นะ ก็เหมือนที่เราบอกนะคะว่าตัวโลโก้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใส่แบบไม่ใส่ถุงเท้านะคะ เดินเยอะๆเนี่ยตรงโลโก้ตรงเนี้ยมันชอบหลุดนะ เป็นเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ของจอแดนเนี่ยไอโลโก้ตรงนี้นะคะ ก็คือ หรือถึงถึงใส่ถุงเท้านะ แต่ว่าแบบเดินเยอะๆมันก็หลุดง่ายนะคะ ตรงโลโก้อันนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมี เชือกมาให้นะสองสีเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเชือกสีดำแบบนี้นะ แล้วก็มีเชือกที่อยู่ในซองแบบนี้นะคะ เป็นเชือกสีออกแบบขาว off-white นะ ตัวเชือกนะคะ เป็นแบบไม่ได้ขาวโอโม่เลยนะสำหรับตัวเชือกนะ ก็แปลกดีนะคะ ว่าแบบทำไมเขาไม่ทำมาเป็นแบบว่าสีขาวเหมือนตัวเนี้ย เหมือนตัว upper แบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ midsole นะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะคะ midsole ของทั้งสองรุ่นเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวแบบขาว off-white นะ ขาวแบบครีมครีมแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นสีขาวโอโม่เหมือนตรง upper ของ Latte อันนี้นะ ก็จริงๆถ้า ตัว Latte เนี่ย ตรงนี้ถ้าเขาทำมาให้เป็นแบบว่าสีขาว off-white อะมันก็อาจจะแบบดูสวยนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าแบบบางคนเขาก็จะแบบว่าชอบที่มันเป็นสีแบบ ขาว off-white อะมันดูมันดูแบบเท่กว่าเนาะสำหรับเราอะ แล้วก็ รุ่นนี้นะเอ่อ ตัวพื้นนะคะเขาก็จะทำเป็นสีแบบ เอ่อน้ำตาลอ่อนๆนะ สีเหมือนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าสี Latte เลยนะ แต่ว่าของตัว Dark Mocha นะคะเขาจะเป็นสีดำเลยนะ ตรงเอ่อ เอาโซนะคะ ตรงพื้นนะคะ แล้วก็ เอ่อส่วน ที่แตกต่างอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตรง wing logo นะ ของ Dark Mocha นะคะ ตัว wing logo เนี่ย มันจะปั๊มเป็นแบบ แบบเนี้ย คือมันจะไม่ได้นูนเหมือนเอ่ออย่างของ ตัว Latte นะคะ เป็นปั๊มแบบมันจะนูนนูนกว่านะ อันเนี้ย มันจะดูชัดกว่านะคะสำหรับตัวโลโก้ตรงนี้นะ ของตัว Latte นะคะ ดูแบบว่าชัดกว่าตัวนี้นะ อันนี้มันจะแบบ ไม่ได้นูนเท่านะคะ เป็นอย่างนี้นะสำหรับ wing logo นะ แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เอ่อเป็นสีที่คล้ายๆกับสี Dark Mocha เลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับรุ่นนี้ก็คือรุ่น Air Jordan วัน High นะคะ เป็นเอ่อ Palomino นะคะ รุ่นนี้เนี่ย ถ้าดูเทียบสีนะ มันแบบว่าสีมันเหมือน มอคค่าเลยนะคะ ตรงสีตรงเนี้ยเห็นปะแต่อันนี้มันจะแบบดูเข้มกว่านะ อันเนี้ยเราใส่มาแบบสักพักและสีมันก็อาจจะแบบว่า fade fade ไปหน่อยนะ แต่ว่าสีนี้นะคะ Palomino เนี่ยก็เป็นเป็นสีที่ สวยอีกหนึ่งสีนะคะ เปิดตัวมารุ่นนี้ก็โซเอาไปนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเปิดมาเมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ตรง Toe box นะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีมอคค่านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ แต่ว่า upper นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นสีแบบสีดำนะคะ รุ่นนี้ก็คล้ายๆกับตัวมอคค่านะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้พาโลมิโนนะคะ แล้วก็ ตัว Latte เนี่ย Latte ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันเลย แค่ต่างกันตรงที่ตรงเนี้ย ส่วนตรงอื่นๆนะคะ ก็ เอ่อจริงๆที่แตกต่างเลยอ่ะก็เรื่องของไซส์ด้วยนะคะสำหรับ Dark Mocha เนี่ยที่เปิดตัวนะคะเขาตอนนั้นที่เปิดนะราคาป้ายอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีเปิดเป็นแบบไซส์ ยู เอส Men แล้วก็มีไซส์ จี เอส ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ว่าราคา resale ตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าหมื่นหมื่น up เกือบ สองหมื่นนะสำหรับมือหนึ่ง เพราะว่ามันก็เปิดตัวมานานแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะสำหรับมือหนึ่งนะสำหรับรุ่น Dark Mocha รุ่นนี้นะคะ แต่ว่าตัวรุ่นที่เป็น สี Latte นะคะ สีนี้เขาเปิดตัวเป็นไซส์ผู้หญิงนะคะ ก็คือ ยู เอส ดับเบิลยู นะ ราคาป้ายอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ไซส์ ห้า ยู เอส นะคะ ถึง สิบสอง ยู เอส นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูแล้วชอบนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีแบบราคาป้ายเนี่ยหาซื้อได้อยู่นะคะ ตอนนี้ในช็อปของ Nike นะคะ หรือว่าในออนไลน์เนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ก็ดูเทียบเอานะคะกับ ตัวเซนติเมตรนะรองเท้าที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบไม่แน่ใจเรื่องไซส์นะ ก็ไปลองไซส์ได้นะคะ ที่ช็อปของทาง Nike นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จริงๆอะถ้า รุ่นนี้นะคะ เปิดตัวเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะรับรองว่าโซเอาแน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือ Jordan วัน High เนี่ยมันก็กระแสเนี่ย drop ลงมากเลยนะคะ จาก สองสาม ปีที่แล้วนะ เพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ดูรีวิวแล้วนะคะออชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะใต้คลิปนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวอะไรอีกเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามไปด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย